ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการกระปิดกระปอยนะครับเมื่อเช้าก็พวกพี่ๆเขาพาไปนี่มาไงวานานาวาอ่า
เออ
ก็เลยตกเย็นทางกระปิบกระปอยก็เลยขอคืนซะหน่อยนี
เอาคืน
่
นี่นี่เรียกว่าเอาคืนแล้ว
เอาคืนอยู่แล้ว
เอา
เหรอ
เพราะอันนี้มันคือห้องครัวคือ
คืนด้วยกัน
อ่า
สิ่งของที่พวกผมถนัดกันอ่
อ๋อ ก็คือเราพาไป
เออ
า
เที่ยวพามาทำอาหารอ๋อ
ใช่
แต
เออ่แต่อะไร
แต่
ถ้าทำอาหารมันก็ธรรมดาไป
อ๋อ
อ่ะ
ในเมื่อมันมี สอง
สอง
รายการ
อืม
อือฮึ
ที่มาเจอกันแล้ว
อ่า
อ่า
ก็จะมีการ battle
อุ้ย
ระหว่างคุณเชนและไอ้ปอย
อ่า โอ๊ย
แดน
เอ้ยคุณปอย
เออ
พูดผิดพูดผิด
ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำเป็นน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
เอา
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจุ่ม
จุ่ม
น้ำน้ำจิ้มน้ำจิ้มแบบ feel แบบน้ำจิ้มแจ่วอย่างนี้เหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้โห
อ๋อซีฟู้ดลืมลืม
แจ่ว
ตายเถอะน้ำจิ้ม
ลืม
จะแจ่วไปไหนอะ
แจ่วแจ่ว
โอเค
กินอาหารทะเล
แจ่วมาแจ่วจ้ำจึก
น้ำจิ้มซีฟู้ดซีฟู้ดครับทุก
แจ่ว
เออ
คนเดี๋ยวลองทำดูแล้วก็แบ่งเป็นสองทีมแล้วกันนะครับสำหรับของฝั่งนี้ก็เป็นกระปิกกระปอย
อ่า ได้
ฝั่ง
อ่า
ชิวๆ
นี้ก็เป็นเซบายเซมา
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้
ว่า
อุปกรณ์เรามีสองอย่าง
ไม่เป็นไรพวกเราโหดอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้น
โห ไม่ต้องใช้
เมื่อเช้าที่เราบอกไงที่เราพูดที่เราพูดไง
ที่เราคุยกันว่า
ว่า
ว่าใคร
ใครกรี๊ดดังสุดใครกรี๊ดเยอะสุด
อ๋อ
แพ้
พี่แบงค์ไง
ก็
อ่ะ
กล้ายังกล้าพูดอีกนะ
โอเคโอเคแพ้ก็แพ้
ยังจะโบย
ในนี้ไงในนี้
อ่ะ
อ่าโอเค
ในนี้
โอเคฝั่งนี้แพ้
ให้ อ่าแพ้อ่างั้น
อ่า
อายอมให้เลือกก่อน
คนชนะให้เลือก
เลือก
เราก็ต้องเครื่องทุ่นแรงอยู่แล้ว
อุ้ยไม่ฉลาดอุ้ยเราแบบพื้นบ้าน
เอาไปสิเอาไปสิ
ไม่ฉลาด
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไปเลย
เลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไปเลย
ได้ข่าวว่า
อะไร
นู่นเขาอะสงสารกลัวเครื่องระเบิดอีก
อุ้ยอุ้ย
ขอแซวหน่อยเหอะมันอดใจไม่ไหว
มากติกา
อ่ะอันนี้
มีกติกาไหมอ่ะ
อุ้ยตกใจ
ดังไหมอ๋อ
กติกากำลังจะพูดอยู่นะ
มาเราเรามีกติกากติกาคือว่า
อ่ะ ว่า
เปิ้มในนายอ่ะ พอจะรู้บ้างว่ามันทำยังไงอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเราจะบอกไม่ได้
ถูกต้อง
ห้ามพูด
ถูกต้อง
ห้ามหยิบ
ถูกต้อง
อืมอืมอ่าอ่าได้
อืมอืมอ่า
อ่าไม่ด่าแล้ว
ทำยังไงก็ได้แต่ห้ามพูด
อืม
และห้ามหยิบห้ามจับตัว
เราช่วยเขาได้แค่แบบสายตาอะไรแบบนี้
แต่ลองทำดูแล้วกันแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแต่กินได้
แค่ไหน
อ่า
แน่นอน
เฮ้ยมันรอดดิ
เออแล้วเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่ารอดอยู่แล้ว
ก็เริ่มเริ่มละอายใจตัวเองแล้วตอนนี้
เออ เออ
ก็ลองดูว่ารายการที่เขาชอบทำเกี่ยวกับการกินเนี่ยจะกินได้หรือเปล่า
มา ใช่
เออ
ครั้งที่แล้วก็เครื่องระเบิดครั้งนี้ครกจะเป็นไงรอดู
คงแตก
โคกแตก
เอ้ยเหมือนโดนลุมสามต่อหนึ่งเลยตอนเนี้ย
โคกระเบิด
เหมือนโดนแบบอย่างเงี้ย
เราเอาใจช่วย
โอ้
งั้นเริ่มที่สามสองหนึ่งไป
ไป เอาโคกเอาก่อนเอาโคกก่อน
เฮ้ย
ว้าย
ออกไปไหนอะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ออกไปไหน
แต่แล้วมันต้องปั่น
หั่นก่อนหั่นก่อน
เปิดไงอ่ะ
หั่นอะไร
เป็นไงอะ
อุ้ยบอกเขาบอกห้ามพูดอย่ามาขี้โกงได้ไหม
ไม่ได้บอกอะไรเลยถามเฉยๆมันพูดได้แต่ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับเพลง
ต่อยเลย
โอเคโอเคโอเค
จริงเหรอสรุปว่าพูดได้
มันเปิดยังไงเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
เก่งมากเก่งมากโอ้โหไม่
เอาแล้ว
อันนี้
ธรรมด
หยิบ
บอกได้ไหมอะ
า
หยิบมาแต่ใช้ไม่เป็น
นี่
ล้างล้างเนี่ย
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าต้นหอมน่าจะใช่
ล้างอะไร ล้างแล้วกลิ่นยังแรบ
หั่นก่อนหั่นก่อน
เนี่ยเราไม่ได้ชิมเองหรอก
อืม
โอเค
นี่เวลา
อะไรคะอะไร
พริกอะต้องเด็ด
อ่ะเด็ดยังไง
นี่อันนี้ทิ้ง
เอ อ
ฉลาดมาก
โอ้ยมีดมีดจะแทงหน้ากูอยู่แล้ว พอยัง พูดพอหรือยัง
ถามใครถามใคร
เอา
จะทำ
ถามใครถาม
ก็เอาที่กินนะตัวเองต้องชิมได้ด้วยนะบอกก่อนไม่ใช่ใส่ไปเรื่อยๆนะ
ถามใคร เออ
ก็พอสิถ้างั้น
ทำเป็นหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูแบบ
พอยัง พอยังพลอย
แค่นี้เองเหรอ
ทำอะไรก็ได้เพราะตัวเองต้องชิมเอง
เราช่วยกันไหม
ฮะ
ก่อน
เราช่วยกันไหม
อย่าเลยเดี๋ยวตายคู่
อันนี้ถูกแล้วเก่งมากยังไม่ถูกต้องว้ายอะไรมีการดูดูดูนี่ไม่ได้ไม่ไม่เจ็บขานี่ อืม
คุณเชนคุณคุณว่าเชฟคู่แข่งคุณน่ากลัวไหมครับ
น่ากลัว
น่ากลัวจริงปะเนี่ย
เรื่อง
หน้าหน้าตาเราเล่น
โอ้โห บูลลี่อ่ะ
เราเล่นเราเล่นเปิดไงนะไม่เป็น
ใช้เป็นไหมอะ
ยังไงต่อครับคุณใส่อะไรคุณบอก
เลย
โอ้ยใส่มี
ด้วยครับ
อันนี้น่ากลัวแล้วเราต้องเหยียบหน่อยแล้วกัน
มันไม่ ท้ออ่ะเขาทำกันยังไงวะ
เทียบ
ตายและ
กว่าจะตามเสร็จอะ
ดูดิ
พรุ่งนี้ อุ้ยทำไมมันอันนี้อันนี้คือน้ำจิ้มเหรอเนี่ย
ใช่ไหม
อันนี้คือ
มึงมันไม่
อันนี้คือคือน้ำจิ้มประเภทไหนอะ
มันเป็นอะไรวะ เป็นอะไรวะ
สูตรพิเศษเหรอ
บอกดีอ่า
เชี่ยเฉียบตา
หลังจากนั้นใส่น้ำปลาเดี๋ยวรอรอต่อต่อต่อ
ก็ใหญ่ๆ
อ่า
ทำไมอ่ะ
หลบก่อนตอนนั้นหลบขอหลบก่อน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอยแป๊บนึง
ก็ลองปั่นดูลอง
นะ
แป๊บเอาอันนี้ลองพก
ปั่นดู
เดี๋ยวพกแต่
เฮ้ยระวังห้ามพูดห้ามพูด
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกให้มันลอง
มันไม่ใครแนะนำใครแนะนำไม่ได้พูดไม่พูด
เก่งมาก
เพราะว่าต้องใส่มะนาวเพิ่มว่ะ
ชมเฉย
หุย
นี่เกลือใส่
ในนาย
ๆหืม
นี่
จากกลิ่นอะ ได้อยู่นะ
ดีใช่ไหม
เออ
ของใคร
เออ
กลิ่นรู้สึกว่าซีฟู้ดอยู่นะ
ของปอยเหรอ
เออกลิ่นซีฟู้ด
ของใคร
ซีฟู้ด
มาก
ไม่ของใครอ่ะช่วยบอกก่อน
นะจริง
ไม่รู้
ๆทุกคน
อ๋อ
ไม่รู้
มันเครียดนะเว้ยเครียดคนทำไม่เป็นโอ้ยอันนี้คือไม่ได้แกล้งหรอว่าทำแบบเป็นกวนนะมันระเบิดอ่ะแล้วมะนาวอ่ะโห มันน้อยเหรอทำไมมันมันไม่เป็นน้ำไม่เข้าใจเลยที่เรากินคิดว่าน้อยเหรอ
เฮ้ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอะเด้อ
อะไรใส่นี่เหรอใส่นี่เหรอ ใส่ใส่เพิ่มหรือเอาออก
เอาเถอะเอาเถอะ
ชิมอ๋อโอเคโอเค
เอออืม
ช่างแม่ง
นี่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 
เอาเถอะ สุดท้ายแล้วกูมันก็ได้กินอยู่ดีเนี่ย
เฮ้ยเขาจะเสร็จกันแล้วน่ะ
ไม่ละ
ทำ ทำเพื่อความ
ผมไม่ต่างจากกูเลย
<laughs>
นี่ครับ
อืม
อืม
รู้เรื่องเลยอ่ะอันนี้น้ำตาลใช่ไหม
ไม่รู้ สู้เขาทาคาชิ ไม่ยอมแกหรอก
หลังจากที่เราชิมชิมไปรอบแรกอ่ะ
อุ้ย
อ่ะ
เป็นยังไง
อุ้ยกลิ่นมันมาแล้วว่า
ก็มีความมีความเป็นน้ำจิ้มอยู่นะ
อุ้ยอุ้ย
แต่แค่แบบบางคนอาจจะไม่ถูกปากเท่าไหร่ก็เลย
อุ้ย
ไม่มันมันมันเป็นยังไงจากจากที่เรารู้สึก
ปรุงเพิ่มไปนิดนึง มันมันเค็มเกินไปหน่อย
เก่งมาก
ทาคาชิ
เค็มกับเผ็ดเกินไปหน่อย
อุ้ยใกล้แล้วเว้ย
ลองชิม
ไหนนะขอดูหน่อยดิ
ช้อนช้อน
ชิมไหวปะ
อย่ามาแอบดูไหวอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมทำไมทำไม
อุ้ย
เฮ้ยไม่เคยกินเหรอซีฟู้ดอะไม่เคยกินกันเหรอ
หน้าตา ใส่อันนี้ปะ
ต้องเป็นรูปเป็นร่างนะ
ใส่อันนี้ปะ
ไม่เคยกินเหรอ
น่าสนใจเนี้ยน่า
ใส่อันนี้ปะ
ใส่
สนใจนะ
ใส่เหรอ
ก็ใส่ไปหมดเลย
มีความหวังนะเนี้ย
แล้วทำไมผักกอง
อย่างน้อยถือว่า
ชิมชิมนิดนึงสู้
อย่างน้อยถือว่าใช้
ไอ้เผ็ดเว้ยเผ็ดเค็ม
เอ้ยก็
ไม่ต้องมันหน้าตาดูดีอยู่เด้อ
ก็ต้องแบบเอ้ยทำไงต่ออะไรอย่างงี้
อย่างน้อยถือว่าใช้เป็นภาพประกอบก็ยังพอได้นะ
ตายน้ำตาลฝาชูรส
ได้ยัง
ส่งแรงไป
ไม่มีแขนไม่มีแรง
ถ้ามั่นใจแล้วใส่ถ้วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขออีกทีขอนิดนึงขอนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเราหาถ้วยให้เขาก่อนจะใส่ถ้วยไหนดีวะ
อู้ อืมอู้ไม่เป็นไรอู้ อู้ อู้ จะบ้าตายเลยวัน อย่าเร่งดี
เหลือเวลาอีก
ขอขอขอเต็มนึงขอเป็นใกล้ได้แล้วของบอย
หนึ่งนาที คุณต้องจัดจานได้แล้ว
ครับเชฟ
แล้วก็ มันดูไม่น่าเกรงขามเป็นเชฟอะมันต้องมีอย่างเงี้ย
เออ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
โอ้ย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 
ตอนนี้คุณต้องเริ่มจัดจานได้แล้ว
ครับเชฟผมจะรีบทำให้ดีที่สุด
ขาดขาดว่ะ
อยากเป็นพิธีกรอ่ะ
มันขาดขาดว่ะตอนเนี้ย
จะหมดเวลาแล้ว
โอ้
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอะ เหลือแค่ชิม
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมดเวลา
ยัง ยังเชฟเคยมีรายการแบบยังเชฟอย่างนี้ป่ะ
ตกใจ
ไม่ได้
ยังเชฟ
หมดเวลาแล้วคุณต้องจัดจานได้
รอแป๊บ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จ
แล้ว
รอไม่ได้เหรอเชฟ
แล้วเสร็จแล้ว
ชิมซิชิมซิ
มึงทำสิบ อี พี มั้งเนี่ยอันเนี้ย
ในในในถ้วยเอาที่ถ้วยนี้
ได้ airtime ทำไมอ่ะ
นี่ใส่ถ้วยเลย
ไม่มีปรุงเพิ่มอะนะ
ปรุงได้ค่ะ
เอาหมดเวลาแล้วค่ะ
อ๋อรู้แล้ว
หมดเวลาแล้ว
ขออีกแป๊บนึง
อืม หุยจัดมาแบบ fine dining เวอร์เป็นแบบว่า
ไหน
อุ้ย
ดูดีนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยใส่อันเนี้ยจบเลย
น้ำจิ้มปอยมีความเป็นไอเนี้ยโอมากาเสะอะ
ระวังนิ้วระวังนิ้วระวังนิ้ว
ไม่เป็นไร ชุบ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 
มีมีความสวยงามไหมนะจะบอกให้
ตอนนี้เอาจริงป่ะเรา
กระเด็น
เราเฉยๆกับคนทำอ่ะ
พอแล้วอย่ากินเยอะพอ
สงสารคนชิม
พอแล้ว จริง
มา
อ่ะเสร็จแล้ว
เปิด
insert
จาน
ตัวเชฟ
insert เลย
จัดจาน
เปิดตัวเชฟก่อนเปิดตัวเชฟก่อน
ไม่เราต้อง insert
อ๋อโอเคโอเคได้
insert ของก่อน
อ่า insert ของเรา
มีคะแนนความสวยงามปะ
ไม่เอานู่นเอาไปโชว์กล้องปอยไป
ไม่มีไม่มี จริง
นี่ อันนี้คือ simple simple แค่นี้พอ
ร้อนหัว นี่ครับซีฟู้ดของจริงมันต้องอย่างนี้มีกุ้งอยู่ในนี้ด้วย
มีกุ้งด้วยเหรอ
ปลาหมึกอะไรเงี้ยเออซีฟู้ด
อ่า
อ้าวใส่กุ้งไปได้ไงอ่ะมีกุ้งได้ไงอ่ะ
โอ้ย
เราจะเบิกตัว
เนี่ย
เออ
ผู้ตั้ง
เชฟ ผู้จะมาเป็นกรรมการให้เรานะครับขอเชิญด้วยครับ
จะเป็นใครเป็นไม่ได้
เชฟโกครับสวัสดีครับ
นี
เชฟแนน่ครับเพื่อไม่ให้เป็นการลำเอียงเพราะว่ารายการของเราเนี่ยค่อนข้างแบบจริงจังและซีเรียสมากเพราะฉะนั้นเราจะมีการปิดตาเชฟ
การคะแนนพวกเธอไม่เรียกฉัน
เออปิดตาดีอ่ะ
แต่เธอ
มาสิ
มา
เชฟแบงค์เชฟแบงค์
สองคะแนน
เชฟบะ
หาอะไรปิดตาได้ไหมอ่ะ
นายๆมาปิดตาเชฟ
ปิดตาเชฟ
หลับตาต้องหลับตานะ
ปิดไงอะ
ปิดตาเชฟอ้าวถอดแว่นก่อนคุณคุณแบงค์คุณถอด
ต้องหลับตาให้หลับตาเองก็ได้
อย่างนี้เหรอ
แว่นก่อน
หลับตานะห้ามโกงนะ
คุณถอดแว่นก่อน
เออ
หลับตาไง
อ่าปิดตา
เอาไปงงงงงงง
เออ
เอาไปงงงง
เช็ดเช็ดช้อนก่อนเช็ดช้อนก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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 
ทีละคนทีละคนเชฟ
อ่ะให้ก่อนให้
เช็ดช้อน
โก
ก่อนให้ก่อน
เชฟโกยังไม่ต้องปิดปิดเชฟแบงค์ก่อน
เช็ด ขอขอทิชชู่หน่อยทิชชู่เช็ด
อ่ะ
ให้ชิมก่อนให้ชิมก่อนให้ชิมก่อน
ช้อนก่อน
แม็กแม็กชิมก่อน
เอาช้อนตักให้เขาชิมเร็ว ใครก็ได้มาก่อนหนึ่ง
ช้อนช้อนไหนอ่ะ
อันนี้ช้อนนี้
อ่าลองชิมอันนี้อันนี้อันนี้ของใครก็ไม่รู้นะลองชิมดู
เอาดีๆ
ไม่รู้อันเนี้ย
ลองชิมดูอันนี้อันนี้ลองชิมดูอ่ะ
อ่ะ
อ้ามอ้ามดิอ้ามดิ
น้ำลายไหลยังไม่ทันป้อนเลยน้ำลายไหลแล้ว
อ้าปากสิอ้าปากอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
ซุป
อืม
เลยสั่น การสั่น เป็นไงบ้างครับเชฟ อันนี้ อันนี้เป็นไงบ้าง
สะใจ
อันนี้เป็นไงบ้าง
สะใจ
อย่าเรียกว่าซีฟู้ด เรียกว่ามันดาว
ก็ถูกต้อง
เอ๊ะ
ถูกต้อง ไม่ให้รู้ไงเออว่า
เก่งมากเก่งมาก
เป็นออเดิร์ฟเป็นออเดิร์ฟล้างลิ้นเป็นการล้างลิ้น
ใช้ได้เออ ต่อมล้างลิ้น
มะนาวเห
เปิด
เออ
รอ
เปิดต่อมรับ รส
test test
อ่ามาอันนี้อันนี้ของจริงอันนี้ของ
อ่ะปิดตาของจริงแล้ว
เออจริง
จริงมา
กูก็ว่าทำไมซีฟู้ดมันมะนาวจังวะ
บิด อ่ะ
อ่ะ
อันนี้
เราต้องเช็ดช้อนก่อนไหม
เดี๋ยวขออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คนเดียวเอาช้อนเอาช้อนไปคนเลย
มันต้องกินน้ำไหมเพราะว่ามันมีรส มะนาวอยู่ในปากอยู่อะ
เฮ้ยเฮ้ยทำดีๆทำดีๆทำดีๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เลยเหรอ
เอาน้ำพอดีกว่า
เอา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 
เนี่ย
จิ้มแบบชิมชิมชิม
อ่ะ
เขาตักเอง
ชิม
โอ้ยเผ็ดดีนะ
ติดติด
อาปาก
มันจะแบบ
เอา อ้ามอืม
อ่า
อืมสำหรับ
คานิชิวะ
คนแรกให้ยิ้มให้เดี๋ยวก่อนเราให้ยิ้มยิ้มกับถ้วยถ้วยแรกเนี่ย
หลับตาหลับตาอะไรอ่ะ สักอันหนึ่ง
อ่า
ไอ้ดีนะเนี่ย
แล้วเราอันที่สองอันที่สอง อ่ะ
โห
อาม
โหเริ่มไม่ให้เยอะอะของตัวเองให้น้อยนะ
เอ้า
เออไม่ใช่อะไม่ชุบ
โอ้โห
อ่ะ
อ่าพูดมา
ให้ยิ้มกับถ้วยที่สอง <laughs> มาเชฟโก้
ปิดตาปิดตาต้องปิดตานะ
มา
โหไม่ต้องปิดแล้วเนาะ
ปิดตาปิดตา
ไม่ต้องปิดแล้วแหละรู้หมดแล้ว
คนเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งสั่งมา
ป้อนทีเดียวพร้อมกัน
ไม่เพราะว่าเขายังเขาเขาไม่รู้ในนายปิดตาเดี๋ยวพี่ป้อนเอง
เดี๋ยว มา
โอ้โหมึงปิดเป็นรูมาก
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
ไม่ไม่ไม่หลับหลับหลับ
อืมอ่ะ
ทรมานเชฟ เหมือนโดนลงโทษอ่ะ
เปิดตาให้ยิ้มให้กับถ้วยแรก
เฮ้ยตากัน
อุ้ย
เฮ้ย
หมดเลย
แสดงว่ารสชาติไม่ดี
ปิดตา ปิดตา
เออ
อืม
ให้ยิ้ม
ปากปาก
อ๋อ
อื
อืมอันนี้ชอบใช่ไหม
ม ชอบแหละ
ให้ยิ้มให้กับถ้วยที่สอง
โดนใจอ่า อ่ะบอกคะแนน
ถึงเวลาลงคะแนน
อะไรอ่ะ
A A หรือ B นะ A หรือ B นะ
ถือคนทำไม่ปล่อยเลยเดี๋ยวก่อน
พูดว่า A หรือ B นะ
อันนี้ของคุณถ้วย A เป็นไงบ้างสำหรับของคุณ
มันไม่ได้เรียกซีฟู้ดอ่ะ
เรียกว่า
มันเป็นไง
มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้มาแบบผสมผสมกันอ่ะ
มันความรู้สึกแวบแรกที่คุณกินคุณรู้สึกไงบ้าง
จับฉ่าย
รู้สึกเฉยๆอ่ะ
แล้วอันร้าน B อ่ะ
อันบีก็คือมีความแบบซีฟู้ด
อุ้ยอุ้ยนิดนึงก็ยังดีตรงโจทย์
ขึ้นมา เออมันมีความแบบเออเราได้กินแบบ
เผ็ดๆนะ
เอารัดปลาหมึกอ่ะปลาหมึกย่างอ่ะอืม
แช่บแช่บ ชอบแช่บ
อ่า
ของเรานี่ A หรือ B นะ
แล้วของคุณ A อ่ะ
เอค่ะ
เอคือถ้วยแรกใช่ไหม
A เหรอ
ใช่
ถ้วยแรกมันดูมีความเป็นซีฟู้ดนะ
อ่าแล้วเป็นไง
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะมองหน้าเนี่ย
ไม่เพราะว่าแบบมันรสชาติมันก็แบบ พอจะเป็นซีฟู้ดได้แล้วก็ มันแค่ขาดเหมือนอะไรบางอย่างสักนิดหนึ่งก็เป็นเหมือนซีฟู้ดละ
อ่า
อุ้ย
แล้วอันที่สอง
รู้แล้วว่าขาดอะไร
ความอร่อย
แรงนะ
อันที่สองอันที่สองเป็นไง
ไอ้สองเหมือนต้มยำ
อุ้ย อยากชิมเลยเอ้ยเราเล่น
เหมือนต้มยำมันดูแบบมันมีกลิ่นใบมะกรูดสักอย่างวะ
อืมก็ไม่ต้องทายแล้วแหละรู้แล้วอันไหน
ใน
งั้นคุณลงคะแนนที่ไหน
เอาโหวตมาโหวตมา
โหวต
อืม
ยังลงคะแนนด้วยเหรอ
วนก่อน ลองก่อน
ต้องลงคะแนนด้วยเหรอ
คุณบอกแล้วว่า
ลองก่อน
A หรือ B ของคุณ
บี
B อ่ะ
ถ้วยแรก A ใช่ไหมถ้วยแรก A
A อ่ะตกลงผู้ชนะได้แก่
เพื่อนเนี้ย
เพื่อนเนี่ยเออ
ถ้วยเนี่ย
เซไปเซมาครับ
เออ โอ้
ขอชิมได้ไหม
ลองดิ
ชิมนะชิมชิม
ได้ชิมเลย
อยากรู้อันนี้มาก เอาช้อนอีกอัน
มัน
ก็ถือว่าหอมปากหอมคอ
ใช่
อ๋อ
ถึงเวลาเชฟตัวจริงต้องลงแล้ว อุ้ยมะนาวเรามีอีกไหมอ่ะหรือมีแค่นี้แหละ
อย่าเวอร์เวอร์นะ
เป็นไง
ปอยมึงชิมของมึงเองมึงยังย่านหน้าเหย่เกเลยมึง <laughs> ให้เขาว่าเราบอกเขาว่าเวอร์
ก็สรุปผลแล้วนะครับก็คือผู้ชนะก็คือ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
คือ คือ
เราแพ้เราไม่ต้องทำหน้าดีใจ
คือเซไปเซมาครับเย
ครับผมเเออยังไงก็แบบว่าจบไปแล้วนะฮะ
้
ภูมิใจ
เนาะสำหรับการทำอาหารของเรานะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือเชฟตัวจริงจะมาลงกันแล้วนะครับผมเออ
อ่าแต่แต่สนุกไหม
สนุกสนุก
อ่าไม่แน่เทปหน้าอาจจะมาแข่งกันใหม่นะอ่
เอาอีกเหรอ
อะไรอีกเหรอ
าเอา
แต่ถือจริงๆถือว่าสนุกมากเลยตั้งแต่เช้าจนถึงถึงตอนนี้
จริง
ต่อไปเราก็จะมาทำอาหารจริงๆกันแล้วให้แบบคนที่ทำเป็นจริงๆ
จริง ให้คนทำเป็นจริงๆ
กิน
มาลงมา
ก่อน
เออ
ลงมือลงไม้ลงมือกันหน่อย
อืม แล้วอันนี้เอาไปกินอีกปะเอาไปกิน
ใช่ครับ
ของปอยเนี่ย บอยวันนี้คือว่าจิ้มน้ำจิ้มได้อันเดียวคืออันนี้นะ
เฮ้ยเราเราทีมเดียวกันนะเราทีมเดียวกันนะ
รู้ยังเป็นกฎ
โอ้ย ไม่ไหวหรอกมั้ง
เออ
อ่ามา
อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นรายการเออเซไปเซมาเนาะ
สนุกสนานปะ
X กับ
กระปิบกระปอย
กระปิบกระปอย
โอ้ย
yes
ก็นี่ถือว่าเป็น
เออ
อี พี แรกเลยที่เรา X กันเนาะก็ยังไงก็ฝากรายการของเราด้วยนะครับผม
special
ใช่ครับ ฝากทั้งรายการเซไปเซมานะครับ
ครับผมแล้วก็กระปิบกระปอยฮ
ครับ
แหม
แต่ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
ะ
แล้วก็
กดแชร์
อ่า
กด subscribe
จ้า
คอมเมนต์มาได้ด้วยครับ
กดกระดิ่ง โอเค เจอกันได้
ครับไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Thank you.
อ่าเลิกกองเก็บกองเก็บ เก็บด้วยค่ะ
Thank you.
อุ้ยจะทำ